มหากาพย์ไอ้สัตว์ ร่วม2 ปีกับ2 ปีมั้งไอ้เหี้ยไม่หายทีเอาผักมาให้ครับ บุญที่เอาผักมาให้ผมนะครับขอให้มันหายไวแล้วกันจำปีไอ้เหี้ยเลยอันนี้ผักนะครับทำอะไรดีแม่ครัว
เอาเดี๋ยวเราผัดทำแกงได้
อันนี้ไว้กินกับน้ำพริกแกง
ไปกินกับน้ำพริกอันนี้ไปผัดแล้วค่ะแกงส้มได้
อันนี้ เหมือนคล้ายๆกับใบขนมจีนขนมจีน
ใบแมงลักนี่ใบแมงลัก กินกับขนมจีน
ขนมจีนอันนี้แป้งแล้วขนมจีนอ่ะ
นี่ใบกะเพราก็มีอาจารย์ใบกะเพราผัดกะเพราโอ้โหนี่
กะเพราก็มี อันนี้ไม่น่าจะเป็นชุดแรกเลยนะครับ ที่ว่าเอาพวกของผักของสดมาให้นะครับ ผมนะร่ำรวย
เลยหม้อใหญ่
เออต้มจับฉ่ายก็ได้นะร่ำรวยเงินทองเอ้ยผมว่าจับฉ่ายก็ได้นะไปซื้อกระดูกหมู
เอาเจนนี่จับชายเลยโอเค กระดูกหมูมีอาจารย์วันนี้หนูซื้อมาแล้ว
อ๋อเอากระดูกหมูต้มจับฉ่ายเลยเจ๊กินแบบจะได้แบบช่วยกันเพราะพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
คนก็กำลังเดินทางมานะครับ ใครจะเอาหมูมาให้ก็เอามาใครจะผักมาให้ก็ได้นะครับ ได้บุญเหมือนกัน มึงมาวันที่9วันมึงมาวันที่เท่าไหร่วันที่10วันที่9วันที่10กูไม่ได้แดกแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ใช่ตายนะแต่ไม่ได้
ทีนี้เรามาวันนี้อาจารย์ได้กินได้อยู่วันนี้
มาอย่างนี้กูยังพอกินได้อยู่
ว่าแต่อาจารย์จะกินไหมเนี่ยอาจารย์ต้องกินนะจะเอามา
อันนี้ก็เขาเอามาให้นะครับนี่กระหล่ำปีใช่ไหมกระหล่ำปี
กระหล่ำจ้ะอาจารย์
กระหล่ำปี
กระหล่ำกระหล่ำมีคะน้าดอกกระหล่ำ
เยอะแยะอันนี้ ดอกชายแบ่งทำกับต้นดอกชายหม้อใหญ่ให้กินใส่หมู กระดูกไม่พอบอกใครมีกระดูกหมูก็เอามาได้นะครับ ยกเว้นกระดูกหมาไอ้สัตว์นะกระดูกหมูหมูอะไรต่างๆนะอันนี้ก็ล็อตแรกเลยแล้วกันนะครับเจ๊จำปีให้หายไวมาจากไหนดำเนิน ขับรถเองเลยเหรอ โอ้โหว่ากูว่าแล้วใครนะครับนะมหากาพย์ว่านี่คือมหากาพย์นะยุ้ย
100 กว่าคนดู
กูให้มึงถ่ายมึงก็ถ่ายแต่หน้ากูด้วยนะอันนี้ผักนะครับ
ใส่ผักด้วย
ใส่ผักด้วยนะยุ้ยนะอันนี้นะครับใครได้ยินนะขอให้หายจำปีนะอย่าลืมมาวันที่9ที่10นะ ที่10มาปุ๊บเดี๋ยวมึงนั่งตรงไหนมึงคงจะแหกปากร้องลั่นกูคงจะเอามีดไปปากหัวมึงแหละนะ ตามสเต็ปเลยนะครับ นะเดี๋ยวจัดให้ใกล้ๆเลยจำปีนะใกล้ๆเลยนะครับใกล้มือใกล้ตีนกูเลยวันที่10เนี่ยนะ
ไม่หาย เอาเปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าเร็วหน่อย
เดี๋ยวก็หายอีแอนก็หายไปแล้วนะใจเย็น
นี่แอนหายแล้วโอ้พญานาคลงแล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หายนะ
พญานาค
ใจเย็นลืมๆไว้นะจำปีนะ
เดี๋ยวปีนี้ต้องเลื้อยแน่เลยค่ะ
ปีนี้ก็โอเคนะจำปีนะขอบคุณมากเลยแล้วกันนะครับใครจะมาก็มาได้แล้วกันนะครับผมขอบคุณสำหรับผักนะครับที่นำมาให้ลงทานนะครับสวัสดี